ล้าน
เอาโซ่ลงไหมจ้า
เพชรพันล้านก็ได้คล้องพวงมาลัยนะครับ
เพชรพันล้านได้ของพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ
อ่า
มาร่วมงานนะครับ
เดี๋ยวจะไป หาพ่อพลาย อ่าหาพ่อพลายแล้ว โอ้ มีลำด้วย
พ่อพลายเอกชัยครับ
อ่า
อานาป่ะ
ใช่ครับ
เออติดตามตลอดเลย อานาไล่ดูดูตลอด ดูตลอด ติดตามทุกคนอยู่ทุกเพื่อที่นี่
นะครับผม
แล้วมานาก็กดให้
ครับผม
บ้านอยู่อีสานกันเลย อยู่อีสานเลย
ใช่ครับ
เห็นก่อนไล่กลับบ้านเลยตอนนั้นก็ดูกันตอนกลับบ้านเลย
ครับอยู่อุบลฮะ
อยู่บนใช่ไหม วันก่อนมาไม่เจอ
ใช่ใช่
ครับ
เอาเลย
วันก่อนเห็นไลฟ์ขายมะเขือเทศเหรอที่บ้านปลูกมะเขือเทศเยอะ
ใช่ครับ
เออดูดูอยู่ติดตามอยู่
ขายมะเขือเทศ
เที่ยวตามรู้สึกว่ามานา มานานี่ ไลน์บ่อยที่สุดเลยนะลงไลน์บ่อย คนนั้นบ่อยกว่าเพื่อนเลยคนอื่นไม่ค่อยได้ไลน์ คนเดินก็น้อยหน่อย เออ
ครับ
ติดตามให้ทุกคนนะกดไลค์ติดตาม
อยากไปจกกลุ่ม
เอ้า
มีหางยังสั้น หางยังสั้น น่ารักนิ่มดี
อ่ะหอมสิครับหอม
ไม่ไม่ได้หอม
ยังไม่หอมนะ
หอมแต่พ่อเอก
หอมน้องเอกนะ
อันนี้ชอบเล่นทรายเหมือนกันสัญชาตญาณ
อันนั้นเขานิ่ม
ใช่นิ่มเนื้อนุ่ม
หอม
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ งานสมโภชครับมีนางรำด้วยนะฮะ
ไม่ต้องต่อแถวก็ได้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ เดินเวียนจากซ้ายไปขวานะครับ ถ้า ท่านใดสามารถเอื้อมไปปักด้านในก่อนนะครับเอื้อมได้ให้เอื้อมไปปักอยู่ทางด้านในก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปักออกมาจากด้านนอกนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ถูกกับผิวกายและเสื้อผ้านะครับ ในหนึ่งพานก็ขอให้มีธูปปักหนึ่งดอกนะครับถ้าด้านไหนปักแล้วไม่ต้องปักก็ได้นะครับเดินเลยไปเลยนะครับเดินอ้อมไปเลยนะครับ เดินอ้อมไปทาง เดินอ้อมจากซ้ายไปขวานะครับเวียนนะครับ เดินเวียนก่อนนะครับเป็นทิศทางที่เป็นมงคลนะครับ เวียนไปเลยนะครับที่ปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำนะครับ
วนไปเลยครับวนหลังไปเลยวนข้างหลังไปเลย
เดี๋ยวทางด้านนี้จะไม่มีธูปปักนะครับ
อ่าวนไปเลย
เชิญด้านนี้เลยนะครับ ที่ปักแล้วไม่ต้องปักนะครับ เดินอ้อมไปเลยนะครับ
อ๋อครับเข้าไปเลยครับ วนเลยครับวนเลยฮะ วนไปเลยอันไหนปักแล้วก็ไม่ต้องปักซ้ำ
ที่ต้นใบสีด้วยนะครับใบสีหลักใบสีพรมใบสีเทพ
วนไปเลยครับ
ใบสีปากชามใบสีตอนะครับ
ครับวนเข้าไปเลยครับอันไหนปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำ
ถือว่าเป็นสิ่งสักการะเครื่องสูงนะครับเดินเลยมาทางด้านนี้นะครับ
ครับไปปักอยู่ข้างในนะฮะ อันไหนปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำนะครับวนเข้าไปเลยครับ
ถ้าด้าน ซ้ายมือของกระผมนี้มีธูปปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำก็ได้นะครับเดินเลยมาฝั่งนี้เลยนะครับ เดินเลยมาทางด้านนี้เลยนะครับแต่ขอให้เวียนจากซ้ายไปขวานะครับเป็นทิศทางที่เป็นมงคลสำหรับการกระทำพิธีมงคลนะครับ
ค่อยไปปักฝั่งโน้นไม่ต้องปักแล้ว
ที่ปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำนะครับ เดินอ้อมมาได้เลยนะครับ
บนนี้ได้ไหมคะ อันนี้ปักได้ป่ะได้ไหม
ปักได้เลยครับผมปักได้เลยครับ ครับเยอะมันปัก อันนี้ยังไม่ได้ปักครับ
ในแก้วน้ำก็สามารถใส่ ลงไปในแก้วน้ำได้เลยนะครับ ปักที่ใบสีด้วยนะครับใบสีเทศนะครับที่ด้านหน้านะครับ ใบสีต่อที่ด้านองค์เทวรูปไม่ต้องปักนะครับเทวรูป ครับอันไหนธูปเหลือปักที่กระถางด้านหน้าได้เลยนะครับ ปักรวมที่กระถางด้านหน้าเลยนะครับ ในแก้วน้ำนะครับใส่ลงไปในแก้วได้เลยนะครับถ้าธูปเหลือปักสี่ปักในกระถางด้านหน้าได้เลยนะครับ เมื่อทุกท่านได้ปักธูปที่เครื่องสังเวยพร้อมแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อพร้อมแล้วขอให้ทุกท่านตั้งใจกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วกล่าวตามข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายเครื่องสักการะ มาลัยดอกไม้ สิ่งสังเวยบริโภค อันปราศจาก มังสมัจฉาหาร ขอเทพเทวดาทั้งหลายที่ศักดิ์สิทธิ์ จงรับการถวายของข้าพเจ้า และโปรดประทานความสวัสดิมงคล สมบูรณ์พูนผล ตามที่จิตข้าพเจ้า พึงปรารถนาทุกประการเทอญ สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทะกังวรัง อิทัง อุชุปการนัง ปฏิคันหาตุ สาธุกัง เตปิตัง อโรคเยนะ สุเหนะจะ สุทินนัง วะตเมธานัง อุทะกัง กะยะวะหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ลำดับนี้นะครับจะได้ให้ท่านที่เป็นควาน ได้นำพวงมาลัยผูกไปคล้องนะครับ คณะครูปีพาทบรรเลงเพลงนั่งกินเส้นเหล้า พวงมาลัย ให้ท่าน ยกขึ้นส่งก่อนก็ได้นะครับให้คุณธนบดีนะครับตั้งใจคุณ